เจ็ดหกหนึ่งสามหนึ่งห้า ธุรกิจระหว่างประเทศ สวัสดีครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัว ผมชื่อเถ้าแก่น้อย เป็นเด็กน้อยน่ารักสมชื่อ วันนี้ผมจะมานำเสนอธุรกิจโรงงานสาหร่ายของผม ในหัวข้อการนำเสนอ กลยุทธ์การเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศ และการตลาดระหว่างประเทศ ของบริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับ พูดแล้วเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ประวัติความเป็นมา เถ้าแก่น้อยมีความหมายว่าเจ้านายน้อย คุณอิทธิพัฒน์พีระเดชาพันธ์ หรือคุณต๊อบ ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการการบริหารของเถ้าแก่น้อย ได้เริ่มก่อตั้งธุรกิจขนมสาหร่ายเพียงอายุ สิบเก้า ปี ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้น หนึ่ง ล้านบาท เพื่อประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายสาหร่ายแปรรูปภายใต้สินค้าเถ้าแก่น้อย เส้นทางสู่เถ้าแก่น้อย สาหร่ายเจ้าดังในตลาด คุณต๊อบได้ผ่านการลองผิดลองถูก หลากหลายขั้นตอน และการแก้ปัญหาจนกระทั่งค้นพบสาหร่ายที่มีรสชาติอร่อยพอตัว เขามุ่งเน้นไปที่นวัตกรรมการผลิตและรสชาติของผลิตภัณฑ์ เขามองหาความร่วมมือกับร้านค้าสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น ซึ่งเป็นที่นิยมสูงเพื่อจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในสาขาต่างๆ คุณต๊อบเรียนรู้และค้นคว้าด้วยตัวเองและไม่ยอมแพ้ต่อแผนการของเขา และสามารถนำสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเข้าไปวางในชั้นของเซเว่นอีเลฟเว่นได้ถึง สามพัน สาขา และในปัจจุบันเถ้าแก่น้อยยังคงสานต่อความฝันของผู้ก่อตั้งในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ขนมสาหร่ายใหม่ๆ วิสัยทัศน์และพันธกิจ วิสัยทัศน์ก้าวสู่บริษัทนวัตกรรมอาหารนำความสุขสู่ผู้บริโภคทั่วโลก พันธกิจ พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมและไร้พรมแดน ก้าวสู่มาตรฐานการผลิตระดับโลกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างความสุขและความผูกพันต่อองค์กร ตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเติบโตอย่างยั่งยืน องค์กรที่มีความน่าเชื่อถือด้วยหลักธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน กลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจ บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน มีการดำเนินธุรกิจโดยใช้ สาม Go คือ หนึ่ง Go Film การทำธุรกิจเดิมให้ดีขึ้น หาทางลดต้นทุนเพื่อพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลง ถือเป็นหัวใจสำคัญ ด้วยการที่เราทำสิ่งที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้ว แล้วทำให้ดียิ่งขึ้น สอง Go Broad คือการขยายธุรกิจออกไปให้กว้างขึ้น โดยไม่ได้จำกัดการผลิตและจำหน่ายสินค้าในรูปแบบเดียว แต่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้ากลุ่มใหม่ๆ และ สาม Go Global คือการขยายตลาดให้กว้างขึ้น เพื่อเป็นแบรนด์ระดับโลกด้วยการพัฒนาระบบที่เป็นมาตรฐานสากล และทีมงานที่เป็นมืออาชีพที่จะทำให้ ที เค เอ็น สามารถก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกได้ โครงสร้างและการดำเนินงานของกลุ่มบริษัท บริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน หรือ ที เค เอ็น ประกอบธุรกิจและผลิตจัดจำหน่ายขนมขบเคี้ยวแปรรูปประเภทสาหร่าย รวมทั้งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารประเภทอื่นๆ เพื่อจำหน่ายทั้งในประเทศและส่งออกไปยังต่างประเทศ บริษัท ที เค เอ็น มีบริษัทในเครือทั้งสิ้น สี่ บริษัทประกอบด้วย หนึ่ง บริษัทเถ้าแก่น้อย Restaurant and Franchise จำกัด สอง เถ้าแก่น้อย ยู เอส เอ สาม บริษัท เอ็น ซี พี Trading and Supply จำกัด สี่ บริษัทเถ้าแก่น้อยแคร์จำกัด ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ กลุ่มผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่าย เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท แบ่งออกเป็น สี่ หมวดได้แก่ หนึ่ง สาหร่ายทอด เป็นการแปรรูปสาหร่ายโดยการทอดผ่านน้ำมัน และโรยผงปรุงรสสูตรเฉพาะของบริษัท ตัดแบ่งบรรจุซอง ชื่อทางการค้าได้แก่ เถ้าแก่น้อย เถ้าแก่น้อยบิ๊กชีส สอง สาหร่ายย่าง เป็นการแปรรูปสาหร่ายโดยการนำสาหร่ายมาชุบน้ำซอสสูตรพิเศษของบริษัท ย่างด้วยเตาย่างเฉพาะและบรรจุซอง หรือขึ้นรูปก่อนบรรจุซอง ชื่อทางการค้าได้แก่ เถ้าแก่น้อยบิ๊กโรล สาม สาหร่ายอบ เป็นการแปรรูปสาหร่ายโดยการอบผ่านความร้อน โรยผงปรุง และบรรจุซอง ชื่อทางการค้าได้แก่ เถ้าแก่น้อย และสุดท้ายสาหร่ายเทมปุระ เป็นการแปรรูปสาหร่ายโดยการนำสาหร่ายมาชุบแป้งและทอดจนกรอบเหลืองและโรยผงปรุง ชื่อทางการค้าได้แก่ เถ้าแก่น้อยเทมปุระ สภาพตลาดในปัจจุบันและแนวโน้มการดำเนินธุรกิจในอนาคต เถ้าแก่น้อยพลิกเกมธุรกิจตีคลื่นโควิดยอมกลยุทธ์ทรีโก ปรับแผนกลยุทธ์การตลาดใหม่ ฟื้นร้านเถ้าแก่น้อยรวมฐานการผลิต เปลี่ยนดิสทริบิวเตอร์ชู local partner ขยายพอร์ตสินค้าใหม่ จัดทัพตลาดต่างประเทศ ดันเป้ารายได้โตสองหลัก เถ้าแก่น้อยเป็นผู้เล่นรายหลักที่ปลุกปั้นตลาดสแน็คประเภทสาหร่ายในไทย ปัจจุบันเป็นผู้นำตลาดด้วยส่วนแบ่งตลาดมากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการเติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าโดยแบ่งสัดส่วนเป็นสาหร่ายทอด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาหร่ายอบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาหร่ายย่าง สิบสามเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือเป็นสาหร่ายอื่นๆ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เถ้าแก่น้อยยังคงทำการตลาดในระดับสากล เพื่อสื่อสารกับผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ โดยแบ่งสัดส่วนธุรกิจในตลาดไทยไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตลาดต่างประเทศไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงการให้ความสำคัญกับเรื่องการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน การตั้งราคาในประเทศไทยและในต่างประเทศ ยกตัวอย่าง ผลิตภัณฑ์เถ้าแก่น้อยบิ๊กชีสแบบกล่อง ประเทศไทยขายอยู่ที่ราคากล่องละ ห้าสิบบาท และในเว็บไซต์ Amazon ขายอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือเท่ากับ สองร้อยหกสิบสาม บาทไทย ยกตัวอย่างกลยุทธ์การเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศ และการตลาดระหว่างประเทศ ของประเทศฟิลิปปินส์และประเทศอินเดีย ประเทศอินเดีย สภาพแวดล้อมทางกายภาพ อินเดียมีพื้นที่ สามล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับเจ็ดของโลก ทำให้ลักษณะนิสัยรสนิยมตลอดพฤติกรรมการบริโภคของชาวอินเดียมีความหลากหลาย และแตกต่างกันไปตามวิธีการดำรงชีวิต ขณะที่ประชากรที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ มีความทันสมัยและเปิดรับวัฒนธรรมจากต่างประเทศมากกว่า ประกอบกับประชากรที่มีรายได้สูง ทำให้รสนิยมการจับจ่ายใช้สอยมากกว่าประชากรทางเหนือ ดังนั้นหากต้องการประสบความสำเร็จในการบุกตลาดอินเดีย ผู้ประกอบการจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการเลือกพื้นที่ที่ต้องการเข้าไป เจาะตลาดเหมาะสมกับสินค้าที่ผลิต และเป็นแนวทางที่เปิดกว้างต่อการค้าระหว่างประเทศ จึงทำให้ธุรกิจอินเดียมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างมาก และประชากรจำนวนมากสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี นอกจากนี้ธุรกิจอินเดียยังพึ่งพาการอุปถัมภ์จากภาครัฐน้อย และคิดค้นนวัตกรรมได้จำนวนมาก อินเดียจึงกลายเป็นแหล่งลงทุนของอุตสาหกรรมฐานความรู้ แม้อินเดียจะยังมีปัญหาด้านสาธารณูปโภคก็ตาม แต่เมื่อเศรษฐกิจโลกเคลื่อนเข้าสู่ยุคแห่งความรู้มากขึ้น ความได้เปรียบของอินเดียจึงมีมากขึ้นตามลำดับ สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้อินเดียเป็นเป้าหมายใหม่ของไทย ทั้งในด้านการชักจูงผู้ประกอบการอินเดียเข้ามาในไทย และในด้านการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยไปทำธุรกิจในอินเดีย อินเดียเป็นสังคมที่มีความหลากหลายด้านเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และวัฒนธรรม โดยมีศาสนาวรรณะและภาษาเป็นปัจจัยหลักกำหนดรูปแบบสังคม และการเมือง การดำเนินชีวิตของประชากรจะยึดถือศาสนาเป็นสิ่งสำคัญ ศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดคือฮินดู และมีเรื่องวรรณะยังคงอยู่ในสังคมแต่ก็ไม่มากเท่ากับอดีตที่ผ่านมา และประเทศอินเดียมีนโยบายเศรษฐกิจ มีการปรับปรุงนโยบายเศรษฐกิจให้มีความสอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจการตลาดที่ได้เปลี่ยนแปลงไป นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ มีนโยบายการส่งออกนำเข้าโดยเน้นอุปทานของผลผลิตมากกว่าอุปสงค์ เน้นครอบคลุมทุกมิติของการพัฒนาการค้าระหว่างประเทศ มุ่งให้นโยบายการค้าต่างประเทศเป็นกลไกที่จะผลักดันการเติบโตของเศรษฐกิจ รวมทั้งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของส่วนแบ่งการตลาดการค้าระหว่างประเทศ กลยุทธ์ในการพัฒนาการค้า ลดการควบคุม สร้างบรรยากาศของความไว้วางใจและโปร่งใส ต้องไม่มีต้นทุนแฝงด้วยภาษีต่างๆ สนับสนุนอุตสาหกรรมเพื่อให้อินเดียเป็นศูนย์กลางของการผลิตสินค้า และการค้าไทยอินเดียในยุคสมัยปัจจุบันมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะนับตั้งแต่ไทยและอินเดียลงนามความตกลงเขตการค้าเสรีระหว่างกัน โดยเริ่มลดภาษีในกรอบสำหรับสินค้า แปดสิบสาม รายการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมถึงความตกลงเขตการค้าเสรี อาเซียน อินเดีย การค้าไทยอินเดียยังถือว่ามีโอกาสที่จะขยายตัวได้มาก โดยปัจจุบันไทยเป็นคู่ค้าที่สำคัญอันดับที่สี่ของอินเดียในอาเซียน รองจากสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ สภาพแวดล้อมทางกายภาพ ประชากรฟิลิปปินส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคน และเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลก มีอัตราการขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด ต่อปี ประชากรมีรายได้สูงประมาณร้อยละ สิบห้าจุดเก้า ของประชากรทั้งหมด หรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านคน คนจนประมาณร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้า ซึ่งมีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย เปโซต่อปี หรือประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคน ส่วนที่เหลือเป็นผู้มีรายได้ปานกลางประมาณ หกสิบสองจุดเจ็ด ล้านคน ทำให้ฟิลิปปินส์เป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งที่น่าจับตามอง และเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนที่เศรษฐกิจได้ฟื้นตัวมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ผ่านวิกฤตทางการเมืองมาเป็นระยะเวลายาวนาน และปัญหาคอร์รัปชันที่ทำให้ฟิลิปปินส์ล้าหลังกว่าประเทศอาเซียนเดิมอื่นๆ แต่จากนโยบายด้านเศรษฐกิจและสังคมของรัฐบาลปัจจุบัน ทำให้ฟิลิปปินส์ก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้าโดย จี ดี พี มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมาหลายปี ฟิลิปปินส์จึงเป็นตลาดที่น่าสนใจที่ควรเข้าไปดำเนินธุรกิจ และฟิลิปปินส์เป็นตลาดใหญ่อันดับสองของประเทศสมาชิกอาเซียน โดยมีประชากรที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวเป็นจำนวนมาก ทำให้ฟิลิปปินส์มีความต้องการบริโภคสินค้าอาหารสูงมาก ประกอบกับเทคโนโลยีการเกษตรค่อนข้างล้าหลัง ทำให้การผลิตไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร รัฐบาลฟิลิปปินส์จึงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ เพื่อนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาพัฒนาประเทศ โดยให้สิทธิพิเศษต่างๆมากมายแก่นักลงทุนจากต่างประเทศ ทั้งนี้ยังมีการส่งเสริมการลงทุนอย่างต่อเนื่องในหลักหลายปีที่ผ่านมา เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมภายในประเทศ รวมทั้งค่าจ้างแรงงานที่ต่ำกว่าหลายๆประเทศ จึงทำให้การลงทุนจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้าไปในประเทศในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันชาวฟิลิปปินส์ยังนิยมบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ เนื่องจากอาหารจานด่วนแบบตะวันตกส่วนมาก มีไขมันสูงไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ดังนั้นอาหารที่เกิดจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในแต่ละท้องถิ่น เช่น ผักและปลา ล้วนเป็นอาหารไขมันต่ำกากใยสูง ได้รับความนิยมในหมู่นักร้องนักแสดงและกลุ่มคนรักสุขภาพ ระบบการค้าฟิลิปปินส์ต้องลดภาษีนำเข้าบัญชีลดภาษี ทุกรายการให้เหลือร้อยละศูนย์ ยกเว้นสินค้าอ่อนไหวและสินค้าอ่อนไหวสูง ทั้งนี้ฟิลิปปินส์มีสินค้าอ่อนไหว เจ็ด กลุ่มสินค้า หกสิบสี่ รายการ สินค้าอ่อนไหวสูงมี สอง รายการได้แก่ ข้าวและน้ำตาล นอกจากนี้ยังมีมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี เช่น มาตรการสุขอนามัย มาตรการห้าม ขออนุญาตควบคุมการนำเข้า มาตรการสินค้าและฉลากสิ่งแวดล้อม เนื่องจากมีพันธสัญญาในการก้าวไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และใช้สกุลเงินเปโซโดยอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสองเก้า เปโซต่อหนึ่งเหรียญสหรัฐ หรือเทียบเป็นเงินไทยจะสามารถแลกได้ หนึ่งจุดสี่สามหกสอง เปโซต่อหนึ่งบาท วิเคราะห์เปรียบเทียบสภาพแวดล้อมประเทศอินเดียและประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่พร้อมลงทุนในอนาคตเป็นอันดับแรก เนื่องจากประเทศอินเดียมีสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้ออำนวยต่อการลงทุนในการค้าขาย ทั้งจำนวนประชากรที่มีจำนวนมากกว่า สิบ เท่าโดยประมาณ เมื่อเปรียบเทียบกับประชากรของประเทศฟิลิปปินส์ และมีประชากรที่มีฐานะปานกลางจำนวน หกร้อย ล้านคน ซึ่งแน่นอนว่าประชากรจะมีการจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากกว่าประชากรของประเทศฟิลิปปินส์ มีสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่เหมาะสมแก่การลงทุน เนื่องจากประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีตลาดใหญ่ และมีเศรษฐกิจเป็นอันดับที่ ห้า ของโลก รวมทั้งประเทศอินเดียและไทย มีความร่วมมือกันทางด้านการเมือง การค้า การพัฒนา และคนอินเดียส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับอาหารประเภทมังสวิรัติ เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู ซึ่งผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวสาหร่าย ถือได้ว่าตอบโจทย์สำหรับผู้รับประทานมังสวิรัติ และในประเทศอินเดียขนมขบเคี้ยวนับเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตประจำวันของคนอินเดีย เพราะโดยปกติคนอินเดียมักจะบริโภคขนมขบเคี้ยวตลอดทั้งวัน สืบเนื่องมาจากการยึดถือธรรมเนียมอังกฤษที่ต้องดื่มชาร้อน สองถึงสาม ครั้งต่อวัน จึงนิยมบริโภคขนมขบเคี้ยวในช่วงเวลาดังกล่าว ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่กำลังจะไปลงทุนในอนาคต เนื่องจากประเทศฟิลิปปินส์เป็นคู่ค้าอันดับที่ ห้า ของประเทศไทย และมีการนำเข้าสินค้าจากไทยเป็นอันดับที่ แปด และประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีระยะทางใกล้กับประเทศไทย เอื้อต่อการขนส่ง และเป็นประเทศที่มีการทำพันธสัญญาในการเข้าร่วมเศรษฐกิจอาเซียน ประชากรในประเทศฟิลิปปินส์นิยมรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งขนมขบเคี้ยวถือได้ว่าตอบโจทย์สำหรับผู้ที่เลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ วิเคราะห์เปรียบเทียบสภาพแวดล้อมทางการตลาดระหว่างประเทศ ของบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน โดยใช้เครื่องมือ สวอต จุดแข็งบริษัทมีทีมงานที่มีประสบการณ์การทำการตลาดระหว่างประเทศที่เปิดตลาดสาหร่ายไปแล้วกว่า สามสิบ ประเทศ มีพันธมิตรในประเทศและต่างประเทศที่มีความแข็งแกร่งหลายบริษัท ความเป็นผู้นำในประเทศที่ส่งผลถึงความเชื่อถือในตราสินค้าต่อตลาดต่างประเทศ มีแหล่งวัตถุดิบในประเทศที่สามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ สาหร่ายเป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ตลอดทั้งปี จุดอ่อนเสียเวลาในการสร้างแบรนด์เถ้าแก่น้อยนานเกินไป พึ่งพารายได้จากผลิตภัณฑ์เดี่ยวเป็นหลักคือสาหร่าย ไม่มีโรงงานผลิตสินค้าในต่างประเทศทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายและเวลาในการขนส่ง โอกาส การนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ทำให้มีความแข็งแกร่งด้านเงินลงทุน สาหร่ายเป็นผลิตภัณฑ์ที่นิยมของผู้บริโภคในตลาดแถบเอเชีย ตลาดธุรกิจสาหร่ายในต่างประเทศสามารถเติบโตได้อีก ผู้บริโภคในปัจจุบันให้ความสำคัญกับการเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อุปสรรค สถานการณ์เศรษฐกิจที่ชะลอตัวทั่วโลก มีผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค ระบบการค้าแบบตลาดเสรีทำให้สภาวะการแข่งขันรุนแรงขึ้น สภาพแวดล้อมมีผลกระทบต่อสาหร่ายที่เป็นวัตถุดิบ แนวทางที่กิจการต้องปฏิวัติ ตามวิสัยทัศน์พันธกิจและกลยุทธ์ที่ได้กล่าวไปข้างต้น จึงสรุปในหัวข้อการปรับผลิตภัณฑ์ซึ่งทำให้เห็นว่าจากกลยุทธ์ดังกล่าวนั้น เถ้าแก่น้อยไม่ได้มีการปรับผลิตภัณฑ์สำหรับสาหร่ายแต่อย่างเดียว แต่มีการปรับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างในบริษัท เพื่อให้สอดคล้องกับกลยุทธ์และวิสัยทัศน์ที่ได้ตั้งไว้ ที่จะเป็นบริษัทนวัตกรรมอาหารที่นำความสุขสู่ผู้บริโภค การจัดการทางการตลาดระหว่างประเทศ สี่ พี Product พัฒนารสชาติพิเศษเฉพาะประเทศนั้นๆ เพื่อเข้าถึงวัฒนธรรมรสชาติการรับประทานอาหารของประเทศที่ต้องการนำสินค้าไปจำหน่าย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความคุ้นเคย Price จำหน่ายสินค้าราคาสูงเพื่อตอกย้ำความเป็นพรีเมียมของสินค้า และสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้า Place ใช้วิธีการฝากขายในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายของชำ ซุปเปอร์มาร์เก็ต จำหน่ายผ่านตู้อัตโนมัติในโรงเรียน มหาวิทยาลัย และสำนักงาน โปรโมชั่น แจกตัวอย่างขนมไปพร้อมกับผลิตภัณฑ์เดิมของพันธมิตรที่มีจำหน่ายในตลาดมาก่อนแล้ว จัดโปรโมชั่นการขายคู่กันร่วมกับผลิตภัณฑ์เดิมของพันธมิตรกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท กลยุทธ์การเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศ การส่งออก เป็นวิธีการพื้นฐานที่สุดในการดำเนินงานของธุรกิจระหว่างประเทศ และเป็นวิธีการที่มีความเสี่ยงน้อย เพราะเพียงแค่จัดส่งสินค้าไปจำหน่ายในต่างประเทศ ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบการทำการตลาดกับผู้บริโภคปลายทาง โดยการส่งออกแบ่งออกได้สองวิธีได้แก่ การส่งออกทางตรง และการส่งออกทางอ้อม และการส่งออกของบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนคือ หนึ่ง การส่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกไตรมาส สอง เน้นกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ร่วมกับแบรนด์ชั้นนำในหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้อง สาม ควบคุมต้นทุน สี่ เปิดตัวนวัตกรรมอาหารว่าง ข้อดีของการส่งออกคือ สามารถเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็ว มีต้นทุนการเข้าสู่ตลาดต่ำ ไม่ต้องลงทุนในการทำการตลาด สามารถกระจายความเสี่ยงได้ดีกว่าอยู่ในตลาดเดียว และมีความเสี่ยงต่ำ เพราะหากไม่ประสบความสำเร็จ ข้อเสียก็คือ ต้องมีการระวังเป็นพิเศษ เพราะการส่งออกมีความละเอียดอ่อนต่อการกีดกันทางการค้า เช่น กฎหมาย กฎระเบียบ เงื่อนไขต่างๆของประเทศเป้าหมาย นอกจากนั้นอาจจะต้องใช้ต้นทุนในการกระจายสินค้าสูง การผลิตตามสัญญา เป็นข้อตกลงทางธุรกิจที่บริษัทหนึ่งจ่ายเงินให้อีกบริษัทหนึ่ง จะพาส่วนประกอบที่จำเป็นในการประกอบสินค้าสำเร็จรูป หรือแม้กระทั่งการผลิตผลิตภัณฑ์ทั้งหมด คือผู้ให้บริการบุคคลที่สาม ส่วนใหญ่ทำงานเป็นผู้รับผิดชอบในการผลิตตามสัญญา หรือจัดจำหน่ายตามสัญญา จากการจัดหาวัตถุดิบของบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน หนึ่ง สาหร่าย เป็นวัตถุดิบหลักในกระบวนการผลิต สอง น้ำมันปาล์ม สาม ผงปรุงรส และปัจจุบัน บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน สั่งซื้อสาหร่ายจากผู้ผลิตและจัดจำหน่ายในประเทศเกาหลีเป็นหลัก ข้อดีของการผลิตตามสัญญาคือ ใช้เงินลงทุนต่ำ สิทธิและความเป็นเจ้าของยังเป็นของบริษัทอยู่ และจะได้รับผลประโยชน์จากสินทรัพย์ที่มีอยู่ของบริษัท และพันธมิตรในประเทศนั้นๆ สามารถสร้างความแข็งแกร่งและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับบริษัท และข้อเสีย บริษัทอาจเสียองค์ความรู้หรือเคล็ดลับบางอย่าง ซึ่งมีอยู่ในบริษัท และควบคุมการดำเนินงานได้ค่อนข้างน้อย และต้องบริหารจัดการกับประเด็นต่างๆ รวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับพันธมิตรทางธุรกิจ และสุดท้าย แฟรนไชส์เถ้าแก่น้อยแลนด์ บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน ใช้กลยุทธ์ปั้นเถ้าแก่น้อยแลนด์เดินหน้าขยายอาณาจักรสู่ธุรกิจแฟรนไชส์ยึดโมเดลญี่ปุ่นปั้นเถ้าแก่น้อยแลนด์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเปิดเผยว่า บริษัทอยู่ระหว่างการวางระบบแฟรนไชส์ของร้านเถ้าแก่น้อยแลนด์ เพื่อใช้ในการขยายสาขาในอนาคตทั้งรูปแบบช็อปในศูนย์การค้าใหญ่ รวมทั้งจุดจำหน่ายซึ่งจะช่วยให้บริษัทเติบโตได้เร็วขึ้นจากปัจจุบัน เปิดให้บริการเถ้าแก่น้อยแลนด์ประมาณ ยี่สิบ สาขา และมีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว การสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์สาหร่ายแปรรูปของบริษัท เป็นที่รู้จักในวงกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ทั้งตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการเติบโตของยอดขายให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องในระยะยาว ทั้งนี้ บริษัทมีนโยบายที่จะรักษาความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าปัจจุบัน และแสวงหาลูกค้ารายใหม่ โดยทำแผนการสื่อสารการตลาดที่อาศัยภาพลักษณ์และชื่อเสียงของผู้ถือหุ้น ข้อดีของแฟรนไชส์สร้างการเติบโตได้รวดเร็ว ใช้งบลงทุนน้อยได้ค่าตอบแทนจากการขายแฟรนไชส์เปิดโอกาสให้ธุรกิจที่มีทุนน้อยขยายเครือข่ายได้ เป็นช่องทางทางการตลาดกระจายสินค้าและบริการ ข้อเสียมีภาระมากขึ้น ถ้าไม่มีความพร้อมอาจทำให้ธุรกิจล้มเหลว เกิดความขัดแย้งได้ง่าย เกิดการสูญเสียการควบคุมในทิศทางที่ต้องการ มีภาระค่าใช้จ่ายสูงในการเริ่มต้น จึงสรุปได้ว่า บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน เลือกใช้วิธีการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศสามวิธีการได้แก่ การส่งออกสินค้า การผลิตตามสัญญา และธุรกิจแฟรนไชส์มีความสอดคล้องกับประเทศที่เข้าไปดำเนินธุรกิจ ยกตัวอย่างจากสองประเทศที่เลือกได้แก่ประเทศฟิลิปปินส์และประเทศอินเดีย ที่ทั้งสองมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน และสุดท้าย Business Model Canvas ของบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อการนำเสนอกลยุทธ์การเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศและการตลาดระหว่างประเทศ ของบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน ผมในนามตัวแทนนำเสนอนกเถ้าแก่น้อยน่ารักสุขสน ขอขอบคุณมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เถ้าแก่น้อยจะไปจริงๆแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปผมมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันครับ ข้อแรก ราคาขายเถ้าแก่น้อยในไทยและต่างประเทศมีราคาเท่าไหร่ และข้อ สอง ประเทศที่นำมายกตัวอย่างทั้งสองประเทศมีประเทศอะไรบ้าง